มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมา แม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมา แม่มา
มาเถิดแม่นุชน้องที่จะเป็นของให้น้องเป็นปี
ต่อยตะลิดติดต่อน้ำแห่น้ำหยอดต้องลิดปี
เถิดนะแม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกันยำยา กันในหน้านี้เอ่ย ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ไปไปหรือไป แม่ไปชม
นกกันที่ในป่า
ไปชมพฤกษากันที่ในไพร
ไปชมชะนีที่ไพรกันเล่นที่ไหนดงเอ่ย
ไปกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพอไปไปหรือไป พอไปมันดังขยิก จิกไหลตามก้นพี่ชายไปเอ่ยเอ่ยไปเอ่ยน้ำแรงไปจิกไหลตามก้นพี่ชายไปเอ่ย และผู้ที่สวมวิญญาณพ่อขวัญแม่เรียมคือนิวชัยพลภูเรียนภูพาสและใหม่ดาวิกาโฮเน่
ผู้ที่มารับบทกำนันเรืองและนางรวยบิดามารดาของเรียมแสดงเจ้าบทบาทคุณเจี๊ยบศักราชเลิศธำรงและคุณปอปาเลขาว่านม่วงมิสไทยแลนด์เวิลด์คนแรกของประเทศไทยครับ
ผู้ที่รับบทเรินพี่ชายเรียมและเจ้ารอดน้องชายเรียมคือตั้มวราวุธโผยิ้มและชัยปริญญาแสง
ผู้ที่มารับบทจ้อยเจ้าของโรงสีเมืองมีนและชิดนักเลงคู่ใจปูไข่พงศิรีบรรลือวงศ์และดิวณัฐพงษ์พรหมสิงห์ครับ
ผู้ที่รับบทจำปานางบำเรอของจ้อยคือภัครนันท์รวมชัยและผู้ที่รับบทเป็นแก้มชมพู่เพื่อนรักของเรียมคือดิฉันเองกวางธัญรัตน์ไกรสุทธิวงศ์ และน้องสมายโสรยาธิตวชิระค่ะ
และสหายรักของพันทั้ง 4 คน คนแรกครับโดมจารุวัฒน์เชี่ยวรามในบทเปีย อ้นกรกฎตุ่นแก้วรับบทเยื้อง จูเนียร์กรวิทย์สูงกิจบูลรับบทแฉ่ง และผมเองครับ CanAtirut กิริพัฒนะรับบทเป็นสมิงครับ ซึ่งค่ำคืนนี้ครับถือว่าเป็นค่ำคืนพิเศษของพวกเราเหล่านักแสดงนะครับเพราะว่าเป็นการพบกันครั้งแรกหลังจากปิดกล้องภาพยนตร์
ทุกท่านคงไม่ทราบว่าพวกเราทุ่มเททั้งกายทั้งใจนะคะและทำงานร่วมกันนานเกินครึ่งปี
ตั้งแต่ที่พวกเรามาออดิชั่นนะครับฝึกซ้อมการแสดงทั้งในห้องซ้อมและสถานที่จริง เรียนร้องเพลงพื้นบ้านเรียนทำนาตลอดจนการฝึกซ้อมคิวบู
เพื่อให้ผลการแสดงของเราออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดตามบทประพันธ์
และณเวลานี้ครับภาพยนตร์เรื่องนี้ใกล้จะออกสู่สายตาผู้ชมทั้งประเทศแล้วพี่นิวกับใหม่ครับรู้สึกไงบ้างครับกับการทำงานในภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าในครั้งนี้ครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์อมตะเรื่องนี้รวมถึงได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอวิถีชีวิตความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยสมัยก่อนให้ชาวไทยสมัยนี้แล้วก็ทุกคนได้ชมกันครับ
ก๊อปได้ไหมคะ ก๊อปไม่ได้โอเคค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะแล้วก็ดีใจมากๆค่ะก็เป็นหนังเรื่องที่สองค่ะแล้วก็ ภูมิใจที่ได้ถ่ายทอด ชีวิตของเรียมนะคะผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับหม่อมดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงหลายๆคนที่มีความสามารถมากๆค่ะประสบการณ์สำคัญในชีวิตของใหม่เลยค่ะ
และพี่เจี๊ยบกับพี่ปอล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างกับบทบาทที่ได้รับค่ะ
ก็ขอบคุณทางคนฟิล์มแล้วก็หม่อมขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติ ได้ร่วมงานอีกครั้งหนึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ดีทุกคนได้ดูมาได้หลายๆเวอร์ชันแต่ว่าณเวอร์ชันนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงนั้นก็อยากให้ทุกคนได้มาชมทุกวันนี้เราชมแต่ภาพยนตร์ฝรั่งกัน แต่ภาพยนตร์ไทยเราชมน้อยมาก เรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนชมแล้วจะรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ปอ